อบรมวิชาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนมาคิดวิทยา ที่เข้ามาศึกษาที่วัดสัมมาทุกวันศุกร์ และนี่ก็เป็น นักศึกษาจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครได้มาเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นประจำทุกเทอมที่วัดแห่งนี้ โรงเรียนโสมาภาพัฒนาเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร มีการนิมนต์พระสงฆ์เข้าไปสอนในรายวิชาศีลธรรมให้แก่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมและชั้นประถม ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้ได้มีความ ซื่อสัตย์กตัญญูจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นเสาหลักสำคัญของประเทศชาติ ก็จะมีการเรียนการสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ให้รู้ว่าบิดามารดาพ่อแม่บรรพบุรุษบรรพชนนั้น มีพระคุณอย่างไรทำอย่างไรจะเป็นบาปทำอย่างไรจะเป็นบุญนั่นเป็นการปลูกฝังถึงคุณงามความดีให้แก่เด็กและเยาวชนอันจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป นี่ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ภาคฤดูร้อนในภาพที่เห็นนั้น ผู้ปกครองก็จะนำเด็กเข้ามาเรียนก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์ไปอบรมสอนที่โรงเรียนโสมาภาอย่างเช่นที่เห็นในภาพนี้เป็นประจำเช่นเดียวกัน ซึ่งช่วงซัมเมอร์นั้นเด็กก็จะเรียนในรายวิชาต่างๆแต่วิชาหนึ่งก็คือสอนให้เด็กเป็นคนดีนั่นก็คือต้องนำพระสงฆ์เข้าไปสอน จากนั้นก็จะนำเด็กเยาวชน มัธยม เข้ามาเข้าค่ายอบรมที่วัดในช่วงชั่วโมงลูกเสือให้มาบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม อันจะเป็นพื้นฐานของการให้รู้จักเสียสละ รักวัดวาพระศาสนา และก็ประพฤติบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม feedback กลับมาผู้ปกครองก็กล่าวชมว่าเด็กนักเรียนนั้น เป็นเด็กดีมีความกตัญญู ก็ขออุบาสกอุบาสิกาวัดสัมมาชัญญาวาสฆราวาสญาติโยมพุทธบริษัท
เสนอเพียงเท่านี้
ได้เข้ามาทำบุญตักบาตรไหว้พระรับศีลทำวัดเช้าเย็นถือศีลปฏิบัติธรรมในวันอุโบสถ ที่วัดสัมมาชัญญาวาสแห่งนี้เป็นประจำทุกวันพระ ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาตลอดไตรมาส3เดือนก็จะมีอุบาสกอุบาสิกามาถือศีลปฏิบัติธรรม ก็จะมีการ เทศน์3เวลาคือเช้ากลางวันเย็นในช่วงเย็นก็จะมีการอบรมกรรมฐาน เรื่องสอนสมาธิภาวนาให้แก่อุบาสกอุบาสิกาณวัดแห่งนี้เป็นประจำทุกวันพระ ถ้าทุกท่านอยากจะมาร่วมพิธีกรรมทำบุญไหว้พระสวดมนต์หรือว่าอยากจะได้บุญกุศลก็เรียนเชิญได้ที่วัดสัมมา นี่ก็เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนมาคิดวิทยา ที่ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ก็จะมา สับเปลี่ยนเวียนหมุนกันมา ชั้นป.1 ป.2 ชั้นป.3 ป.4 ป.5 ป.6 มา ศึกษาพุทธศาสนาที่วัด นี่ก็เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่ง กีบหมู เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร นะในช่วงทุกเทอม และก็จะมีนิสิตนักศึกษา ชั้นปวช ปวส จากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ รามอินทรา ก็จะได้มา นิมนต์อาตมาไปสอนที่วิทยาลัยแห่งนี้ เป็นประจำแก่เด็กวัยรุ่น ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นี่ก็เป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษา 1,150 กว่าคน ก็จะมีภาพบรรยากาศการปัจฉิมนิเทศไหว้ครู และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศการสอบและการเรียนการสอนที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจการท่องเที่ยวกรุงเทพ ก็ให้พระเข้าไปสอนวัยรุ่น นะซึ่งวัยรุ่นในยุคนี้ก็ เมื่อเจอพระก็จะได้รู้จักว่าสิ่งใดที่เป็นบาปเป็นบุญก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อันจะเป็นเหตุให้วัยรุ่นต่างๆนั้นมีศีลธรรมกำกับอยู่ด้วย แล้วก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักศึกษาจากกศน. ซึ่งเป็น ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเขตคลองสามวา นะทุกเทอมเทอมหนึ่งก็2ครั้งก็จะมาเข้าค่ายอบรม คุณธรรมจริยธรรมเขาเรียกว่าชั่วโมงกพช.ก็คือมาทำ กิจกรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำจิตอาสาพัฒนาวัดวาพระศาสนาต่างๆเป็นการขัดเกลาวัยรุ่นให้มีจิตอ่อนโยน นี่ก็นักศึกษาชั้นปวช ปวส จากวิทยาลัย บริหารธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ ถนนหทัยราษฎร์ คลองสามวากรุงเทพมหานคร ซึ่งท้ายชั่วโมง ในแต่ละ เดือนก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ไปเดือนละ2ครั้ง เพื่อไปอบรมให้ความรู้คุณธรรมจริยธรรมแก่วัยรุ่น ซึ่งเป็นวิทยาลัยแฟชั่นนานาชาติ ให้เด็กที่เป็นนานาชาติ ที่เรียนอินเตอร์ได้รู้จักวัฒนธรรมประเพณี และก็ได้รู้จักสร้างความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ต่อประเทศชาติและพระศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ อันจะเป็นพื้นฐานของเยาวชนที่ดีเพื่อที่จะผลิตวัยรุ่นกลุ่มนี้ ให้ไปเป็นผู้ใหญ่สืบไปในวันหน้า ให้เป็นผู้ใหญ่ที่มี คุณธรรมจริยธรรม เมื่อเขาเติบโตไปเป็นพ่อเป็นแม่ของคนก็จะได้อบรมสั่งสอนลูกในสิ่งที่ถูกในทางที่ดีสืบต่อไป แม้กระทั่งเด็กจากโรงเรียน ประชาราษฎร์อุปถัมภ์วิทยา ก็จะมา ทัศนศึกษา อบรมคุณธรรมจริยธรรม ทุกวัน จันทร์และวันศุกร์ของสัปดาห์เป็นประจำแบบนี้ ที่ศาลาชายน้ำวัดสัมมาชัญญาวาส ขั้นตอนแรกก็จะให้เด็กไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำความรู้จักแนะนำสถานที่ต่างๆแล้วก็ให้ธรรมะ ให้เด็กมีเสียงหัวเราะ นะและนี่ก็จะเป็นการบรรยายพิเศษที่วิทยาลัย เทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ ที่ ตรงข้ามทางสวนสยาม นะ ก็จะมีการอบรมให้ความรู้คุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กวัยรุ่น ซึ่งวิทยาลัยทักษิณาบริหารธุรกิจนั้นก็ถือว่าเป็นชั้นปวช ปวส ซึ่งเด็กวัยรุ่นนั้นเมื่อได้เจอพระ ก็จะทำให้มีความใกล้ชิด และไม่ห่างวัดมากจนเกินไป นะในช่วงเย็นอาตมาภาพก็จะอบรมสอนนักธรรมชั้นตรี ให้กับพระภิกษุนวกะพระภิกษุสามเณรที่ท่านบวชเข้ามา อบรม แล้วก็กล่อมเกลาจิตใจของท่านเพื่อที่จะศึกษาพุทธศาสนาคำพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงจำพระธรรมและวินัยและนำไปสอนต่อบอกต่อเผยแผ่และปฏิบัติให้ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ พระ ภิกษุสามเณรที่มีความรู้มีความสามารถจะนำไปเผยแผ่อบรม สอน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็คือปณิธาน ที่ พระภิกษุสามเณรทุกรูปควรที่จะสืบสาน ต่อยอด และก็ดำรงรักษาไว้ จากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นการส่งต่อ อายุพระพุทธศาสนาสืบต่อท้ายนี้ก็เป็นภาพนิสิตนักศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารอากาศดอนเมือง ซึ่งก่อนที่จะมีการจบการศึกษาก็จะมาบวชและอบรมคุณธรรมจริยธรรมปลูกฝังคุณงามความดีให้แก่นักเรียนจ่าทหารอากาศดอนเมืองทุกคนเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมออกไปรับใช้ประเทศชาติพระศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์สืบต่อไป ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารศาลจังหวัดมีนบุรี เข้าถือศีลปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อปี 2561 ที่วัดสัมมาชัญญาวาสก็ได้บรรยาย ธรรมให้แก่ คณะผู้บริหารศาลจังหวัดมีนบุรี แล้วก็อบรมกรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นพระธรรมทูต ไปเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศ ที่ ตึกติสะวัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนกรุงเทพ และได้แสดงพระธรรมเทศนาตามวาระโอกาสต่างๆ ที่พุทธบริษัทได้นิมนต์ให้ไปแสดงพระธรรมเทศนา ตามงานทั่วๆไป